เจอรักกี่ครั้งก็จบแบบเดิมๆ แก้ด้วยวิธีนี้นะคะ วันนี้หน่อยอยากจะมีหนึ่งสัจธรรมเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ มาฝากให้กับทุกคนที่มีปัญหานี้นะคะ ในเรื่องของเวลาที่เราเจอคนที่แล้วใช่ไหมคะ ก็มีปัญหากันแล้วก็ มาเจอคนนี้นะคะ ก็เจอแบบเดิมอีกนะคะ เจอคนเจ้าชู้ก็เจ้าชู้เหมือนเดิมนะคะ หรือว่ามีรักครั้งใหม่นะคะ ก็จบลงแบบเดิมนะคะ บางทีเราอาจจะขยาดความรักไปเลยก็ได้นะคะ วันนี้หน่อยอยากจะมีสัจธรรมข้อนี้ให้ทุกคนนะคะ ได้ได้เข้าใจว่า อะไรก็ตามนะคะ ที่เรากังวลนะคะ มันมักจะเกิดขึ้นเสมอนะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนได้เข้าใจในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนาะนะคะ หน่อยจะอธิบายให้ฟังว่า ทุกสิ่งที่เกิดในชีวิตนะคะ สถานการณ์ของเราตอนนี้นะคะ มันล้วนแล้วแต่เป็นความคิดนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราเคยคิดไว้ก่อนนะคะ เช่นนะคะ เราเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของคนเก่าที่อาจจะทะเลาะกันใช่ไหมคะ แล้ว เราก็มาเจอคนใหม่ แล้วก็มีความสุข happy ending มากนะคะ ในช่วงแรก แต่ลึกๆนะคะ ในใจของเราเนี่ย เรายังรู้สึกหวั่น รู้สึกกังวลว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมไหมนะคะ มันจะเกิดขึ้นเหมือนแบบบทเรียนครั้งที่แล้วไหมนะคะแต่ตอนนี้คุณก็ยังไม่ไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะว่าคุณก็รักกันดีใช่ไหมคะ แต่ในใจลึกๆคุณยังกังวลนะคะ แล้วเชื่อไหมคะ อะไรก็ตามที่เรากังวลเนี่ยนะคะ คุณกำลังส่งคลื่นอะไรบางอย่างนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้เป็นในตอนตอนนั้นที่เราคิดว่ามันอาจจะเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่คุณกำลังจะดึงดูดความคิดที่คล้ายๆกัน เข้ามาทำให้คุณ คิดนะคะ อะไรก็ตามที่มันสอดคล้องนะคะ กับสิ่งที่คุณคิดหรือคุณกังวลอยู่ในตอนตอนนั้น ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณคิดว่าเดี๋ยวคุณจะต้องมีปัญหากับแฟนคนนี้แน่นอน จะต้องจบแบบเดิมแน่นอนนะคะ คุณคิดนะคะ แต่มันยังไม่เกิดขึ้น คุณอาจจะ ไปดึงดูดนะคะ สถานการณ์ที่มันคล้ายๆกัน ความคิดคล้ายๆกันเข้ามานะคะ เช่น เนี่ยนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเขาก็ไปไปบ้านเพื่อนแล้วก็ไม่บอกใช่ไหมคะ แล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยชอบพูดโกหกอีกแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยบางทีคุณก็อาจจะแบบคิดนะคะ คิดไปแบบไปเป็นสตอรี่เลยบางคนนะคะ แบบเนี่ยนะคะ ไปถามเพื่อนนะคะ เพื่อนก็พูดเหมือนกันเลยนะคะ บางทีบางคนนะคะ ยาวไปเป็นสตอรี่นะคะ ไปดึงดูดบทความนะคะ คลิปวิดีโอหรือแม้กระทั่งข่าวลบๆหรืออะไรก็ตามเนี่ย เพื่อที่จะมาทำให้ความคิดของคุณเนี่ยนะคะ มันถูกต้อง คือคุณจะดึงดูดในความความคิดที่มันอยู่ในคลื่นถี่เดียวกันนะคะ ความถี่เดียวกัน จากนั้นแหละค่ะ สุดท้ายมันจะกลายเป็นความจริงของคุณ แล้วคุณก็แบบว่า มีคำพูดที่ว่านี่ไงฉันคิดไว้แล้ว เพราะว่าอะไรนะคะ นี่ไงอะไรก็ตามที่เราคิดมันจะเป็นจริงเสมอ เพราะว่าคุณกำลังดึงดูดมันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณตื่นรู้แล้วนะคะ คุณสามารถเป็นนักย้อนอดีตได้ว่าวันเนี้ย อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะคะ แม้ว่าสถานสถานการณ์ตอนนี้นะคะ คุณจะยังไม่ชอบไม่ใช่นะคะ คือมันเกิดขึ้นไปแล้วใช่ไหมนะคะ ขอให้คุณย้อนอดีตไปว่าอ๋ออดีตที่ผ่านมาเนี่ยฉันคิดแบบนี้ ฉันก็เลยเจอแบบนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนตื่นรู้นะคะ คุณเข้าใจในเรื่องของกฎนี้แล้ว ก็เพียงแค่ สร้างใหม่ค่ะคิดใหม่นะคะ เป็นนักจินตนาการนะคะว่าอะไรก็ตามที่คุณต้องการนะคะให้คุณคิดถึงสิ่งนั้นไปเลยนะคะคิดถึงว่าคุณจะมีความรักที่ดีนะคะคนรักที่ใช่นะคะการปฏิบัติดีกับคนที่คุณรักเนี่ยนะคะอยากจะให้เขาดูแลหรืออะไรก็ตาม คิดจะจินตนาการฟินไปเลยนะคะสิ่งสิ่งนี้นะคะมันจะอาจจะต้องใช้การฝึกนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจนะคะแล้วคุณพยายามฝึกบ่อยๆเนี่ยนะคะสถานการณ์ต่างๆที่คุณคิดเนี่ยมันจะค่อยๆเผยออกมาให้คุณเห็นนะคะ สิ่งเดิมๆที่คุณเคยเจอมันก็จะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้วนะคะและหน่อยมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดคุณเข้าใจคุณตื่นรู้สัจธรรมเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ข้อนี้แล้วนะคะคุณจะกลายเป็นคนที่มีความรักนะคะที่สวยงามนะคะในแบบฉบับที่คุณต้องการอีกหนึ่งคนอย่างแน่นอนนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าใจนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะในแบบที่แบบเข้าใจตัวเองจริงๆนะคะแล้วเวลาอะไรก็ตามที่เราเข้าใจตัวเองเนี่ยมันจะ ส่งนะคะไปให้คนอื่นแล้วความสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยก็จะดีนะคะหน่อยมีคอร์สคอร์สหนึ่งนะคะชื่อว่า Tune Your Higher Self ดึงดูดคนที่ใช่ด้วยพลังยิ่งใหญ่ในตัวคุณนะคะคอร์สนี้หน่อยตั้งใจทำมากเพราะว่าถ้าเกิดคุณได้ฟังนะคะเป็น audio book นะคะคุณจะตื่นรู้เลยว่าไอ้คุณเนี่ยมีตัวตนมาจากไหนนะคะแล้ววิธีการใช้ความรักกับกฎแรงดึงดูดมันเป็นยังไงนะคะจริงๆแล้วมันใช้ทุกเรื่องนั่นแหละนะคะคือคุณได้คอร์สนี้คุณจะคุ้มมากหน่อยตั้งใจทำมากนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้นะคะราคา Early Bird นะคะให้ไปเลยนะคะราคาเก้าเก้าเก้านะคะถ้าใครได้ดูจากคลิปนี้นะคะก็แคปหน้าจอแล้วก็ทัก inbox มาเลยขอราคาพิเศษหน่อยบอกเลยว่าคอร์สนี้ไม่ใช่ราคานี้นะคะเพราะว่าหน่อยหน่อยกำลังอ่ากำลังจะทำขึ้นมานะคะก็ให้ราคาไปเลยนะคะ คือแบบเชื่อใจกันใช่ไหมนะคะถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปนี้นะคะก็ขอราคาพิเศษได้จากคลิปนี้เลยนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีแล้วก็อย่าลืมติดตามข้อมูลดีๆนะคะกับเพจโค้ชนิดหน่อย Relationship Expert ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ